แกงอ่อมเครื่องในหมูเด้อพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมเครื่องในหมูพี่น้อง พี่อ้วนจะต้มเครื่องในก่อนเนาะครับเนาะ ต้มเครื่องในให้เขาสุก ให้เขาพออันนิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอามาลวนพี่น้อง เอามานี่ แล้วก็พี่อ้วนจะคั่วก่อนเนาะ เอาเครื่องแกงลงเลยพี่น้อง พี่อ้วนจะคั่วให้เครื่องมันเข้ากับหมูก่อนพี่น้อง ไม่ให้มันคาวพี่น้อง คั่วให้มันหอมๆ เลยพี่น้อง ตำพริกเครื่องแกงอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย คั่วไปเรื่อยพี่น้อง คั่วจนหอม เดี๋ยวพี่อ้วนจะใส่น้ำล้างครกต่อไปพี่น้อง หอม เครื่องในหมูพี่อ้วน มีไส้กับไอ้กระเพาะพี่น้อง ต้มสัก 30 นาทีแล้วก็มาปาดพี่น้อง แล้วก็ลงมาคั่วกับเครื่องแกงเลยพี่น้อง ให้หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย หอมๆ อ้วนเนี่ยพอคั่วหอมแล้วพี่อ้วนจะใส่น้ำล้างครกเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำล้างครกลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย เดือดแล้วทีนี้ เข้ากันดีๆ ปรุงเลยพี่น้องทีนี้ ที่ขาดไม่ได้พี่น้องจะใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง แกงอ่อม ผงนัวลงไป น้ำปลาสักหน่อยพี่น้อง น้ำปลาลงสักหน่อย ตามด้วยน้ำมันหอยเด้อพี่น้อง มันหอมๆ สักหน่อย ใส่มันหอยจักหน่อยพี่น้อง แล้วทีนี้ก็คนให้เขาเดือดจักหน่อย เดี๋ยวจะเอาผักใส่พี่น้องทีนี้ แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย เดือดแล้วทีนี้ ใบกะเพรา หอม ผักชีลาวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย อยากให้มันหอมก่อนเด้อ เอาไอ้ลูกโดดกับใบมะกรูดลงไปอีกพี่น้อง แล้วก็โคเลกันเลยทีนี้พี่น้องเอ้ย โคเลลงไปให้เขาสดใสพี่น้อง หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย สูตรพี่อ้วนแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย หอมๆ แกงอ่อมเครื่องในหมู พี่อ้วน แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย แม่แซ่บโบ สีสันสวยงามเลยพี่น้อง ตื้อ พี่น้องเอ้ย น่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆ แกงอ่อมเครื่องในหมูเด้อพี่น้องเอ้ย สีสันสวยงาม แซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ย รสชาติจัดจ้านเหมือนเดิมพี่น้อง พี่อ้วนทำ สูตรพี่อ้วน แซ่บๆ คือเก่า จวดจวด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านเลยครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนครับเนาะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเลย ร่ำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้แกงอ่อมเครื่องในหมูเด้อพี่น้องเลย สีสันสวยงามเลยพี่น้องแซ่บๆใส่ผักชีลาวใส่ กะเพราพี่น้อง ข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเลย มาเด้อครับเด้อทางไกลทางไกล มากินน้ำพี่อ้วนแซ่บๆน้ำกัน รสชาติ แซ่บๆเลยพี่น้องเลย เยี่ยม กินข้าวเหนียวพี่น้อง เอ้ยโถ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  เข้ากันกับข้าวเหนียวพี่น้อง แซ่บนัว กระเพาะพี่น้อง แซ่บนัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย รสจัดจ้าน โอ้ ใส่เครื่องมากขนาดนี้ไม่มีคาวหรอกพี่น้อง มีแต่คาวเดียวหมดพี่น้อง จวดจัด แซ่บ ใบกะเพราเข้ากันได้ดีเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย คำใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บ ว้า สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นัวครับพี่น้องเลย ทั้งนัวทั้งแซ่บ เป็นกับแกล้มอย่างดีเลยพี่น้องเลย มันกับแกล้มพร้อมโอ้ มันแรงเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวก่อนพี่อ้วน รอไม่พูดเนี่ย แล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มเนี่ยพี่น้องก็แซ่บคัก นัว สุดยอดสุดยอดพี่น้อง คำประปม โอ้ เดี๋ยวลูกโดดเข้าไป ออกหูตัวจัดเลยพี่น้องเลย ถ้าพี่น้องลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อทำสูตรพี่อ้วนนี่แหละ เอาเป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้องเอาเป็นกับข้าวก็ได้ข้าวสวย ข้าวเหนียวข้าวแซ่บเลยพี่น้อง รับประกันว่าไม่มีคาว มีแต่ข้าวเดียวหมดพี่น้อง แซ่บนัว โอ้ สุดยอด หมดจานเลยพี่น้องเอ้ย ความแซ่บ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม